คอดเตียขวนนันเ,ออเฮ้ยเตียนรูมม้ไหมวันนี้จะมีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยอครับครับคือ ทำไม